ครับ โอ้โห ทุกคน ฟ้าทลาย ฝนถล่ม ฝนถล่มฟ้าทลายครับกรุงเทพมหานครนะครับ แต่มาแรงเด็ดแล้วก็หยุดแรงครับลมแรงมากนะครับจนต้นไม้หัก ไม่รู้ต้นไม้ตรงไหนหักบ้างครับได้ยินแต่เสียงปอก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 หลังบ้านต้นไม้หลังบ้านหักหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูตอนฝนซานะครับบรรยากาศ ผมถ่ายไว้เมื่อกี้ทั้งฝนแล้วก็ว่า พายุแรงมาก ฝนตกกทมนะครับทุกคน ลมแรงจนน่ากลัวมากนะครับ แต่ผมก็สู้ถ่ายมานะครับเนี่ย คือแรงมากมัน แรงจนน่ากลัวครับไม่เคยรู้ว่าพายุจะแรงอย่างนี้นะ แรงมากเลยเพิ่งเคยเจอครับปีนี้ครับ มันหมดฝนแล้วแต่ว่ามัน มาครั้งนี้มันแรงมีลมครับ ลมไปทางนี้ด้วยฮะ ลมเปลี่ยนทิศ จนต้นไม้นี้หักเลยครับต้นตะขบนะครับ เนี่ย ต้นตะขบบ้านหลังนี้หักเลยครับมันหนักใบมันเยอะ โห แรงจนน่ากลัวครับไม่เคยรู้ว่าพายุจะแรงอย่างนี้นะ แรงมากเลยเพิ่งเคยเจอครับปีนี้ครับ มันหมดฝนแล้วแต่ว่ามัน มาครั้งนี้มันแรงมีลมครับ ลมไปทางนี้ด้วยฮะ ลมเปลี่ยนทิศ จนต้นไม้นี้หักเลยครับต้นตะขบนะครับ เนี่ย ต้นตะขบบ้านหลังนี้หักเลยครับมันหนักใบมันเยอะ โห ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับออกมาถ่ายแต่ยังมีฟ้าร้องนะครับร้องหนักเสียงดังครับเหมือนฝนสั่งลาอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย ต้นตะขบนะครับหักปร้าเลยใบมันหนามาก ใบมันหนาครับตะขบบ้านตรงบ้านเนี่ย หลบฟ้าแลบนะครับ ผมหลบฟ้าแลบนะครับ เนี่ยบรรยากาศหลังฝนซาครับแต่มันยังปรอยมันยังร้องแลบแลบอยู่ครับทางอื่นนะครับ แต่ทางนี้หยุดแล้วนะครับ ว้าว ดูน้ำนะครับน้ำกำลังจะมีฟอง โฟมนะครับ <laughs> น้ำระบายมามีโฟม เดี๋ยวให้มันมาถึงก่อนค่อยถ่ายตัวนี้กลัวฟ้าแลบนะครับ ปีนี้มันไม่มีฝนตกหนักจนน้ำไหล มีโฟมนะอย่างนี้นะครับ ปกติก็ทุกปีนะโฟมมันจะเยอะกว่านี้ครับมันลอยขาวจั่วเลยเหมือนกับปาร์ตี้โฟม ไหลมาครับน้ำที่เรามาจาก ทางระบายน้ำครับมันหมุนมาเนาะ มันก็เป็นโฟมครับ แต่มันไม่มีกลิ่นนะครับ แต่เมื่อก่อนมันมีกลิ่นนะปีที่แล้วมันมีกลิ่น เดือนที่แล้วก็มีกลิ่นแต่มันไม่มีโฟมเพราะน้ำไม่ได้ไหลเยอะนะครับ ทีนี้เอ้ยตัวรับลวก โฟมนะครับ ฝนตก ซาซาครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้มารีวิวฝนตก มาฝากให้ทุกคนดูครับว่ากรุงเทพฝนตกหนักนะครับ กำลังถล่มทลายอยู่ฝั่งโน้นในสุขุมวิทนะครับ แถวสีลมนะครับเขต สาทร แถวอโศกนะครับ